แม้ประสบผลสำเร็จที่น่าพอใจ ก็ไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาท จงขวนขวายเสาะหาจุดบกพร่องของตนเองเสมอ เพ่งโทษตนเองเพื่อแก้ไขพัฒนา อย่านับความผิดของตนเพื่อนำไปกลุ้ม ผ้าสกปรกนั้นซักได้ เห็นรอยเปื้อนจงขวนขวายขยี้ตรงที่นั้น อย่าเห็นรอยเปื้อนแล้วนั่งร้องไห้ เมื่อเจอความผิดของตนแล้ว ให้แก้ไขทำคืน อย่าไปมัวนั่งกลุ้ม อย่ามองข้อดีของตนเอง จงมองแต่ข้อเสียแล้วแก้ไข เวลาซักผ้า อย่าดูที่สะอาด มองหารอยเปื้อนแล้วขยี้ให้สะอาด แม้ประสบผลสำเร็จก็อย่าเพลิดเพลิน จงเพ่งโทษตัวเองแล้วขวนขวายแก้ไขพัฒนาในที่นั้น อย่าเสียเวลาไปนั่งนับข้อดีตัวเอง
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม